ไปไสป้า ไปไส
ไปงานขาวดำ
ไปงานศพนะครับ ก็เดี๋ยวให้ลุงกับป้าไปร่วมงานนะครับ
อ่ะจะเอ็มไปบอก ไปแล้วก็ถามไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาอยู่ตรงนู้น
ครับ
แต่ว่าก็เป็นคนเฒ่าคนแก่บ้านเฮา
จักปีเพียป้า <coughs>
บ่รู้คือกันแต่ว่ารุ่นเอื้อยพ่อป้าพุ่นนะ
เวทาชัน
แม่รุ่นเอื้อยเลย
โอ้ 80แม่นบ่
เอาไปพูดละ 70 80พุ่นละ
ประมาณเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะในหมู่บ้าน
จะไปด้วยไหม
ไปไหนครับ
ไม่ได้ไปในบ้านนี่แหละ
ไปทำบุญ
อ๋อไปในบ้านในบ้านวัฒนธรรม ผมชอบอยู่นอกบ้าน
เอาพี่เอ็กซ์ไปไหม
ไม่ไป
ให้ลุงกับป้าไป
ครับลุงกับป้าไป
อะไร
มาล่ำครับ
มาล่ำเหรอ
ป้าผมถามยังแค่อย่างในบ่ครับ เป็นอย่างลุงกับป้ายะ
สส
มือนี่บ่เมียบ่ครับ
ยืนไม่มือบ่เมื่อย
ครับผมเห็นยืนตั้งแต่ผมมานะครับ
อันนี้ก็เป็นธรรมดาเพราะว่าปฏิกรไปเฮ็ดงานลงไกลยืนตั้งแต่เช้าจนฮอด2 ทุ่มเฮ็ดโอพร้อม งานยืน
ไอ้ซีพีแบบนี้บ่
อันนี้ก็เรียกว่าแปลก เฮ็ดงานโรงงานสมัยไม่ได้ยืนเด้
ยืนจนแน่
แม่น
ตากแดด
เฮ็ดงานไปเฮ็ดงานอยู่โรงงาน
<coughs> ลุงก็มาแล้วนะครับ
เก็บเกือบแอดมินนะ เกือบสนยอง เกือบแอดมินไม่ได้เกือบสนยอง แย่เหนียวไม่ยุ่งขามกำแพง
เชียร์
เอ้า
คือมาไว้แท้ล่ะครับไอ้รถขึ้นมือก็ได้
ไม่ซื้อของ
<laughs>
เฮ็ดเวียกมาใส่
เดี๋ยวนี้ เดินนะแบบงงๆนะเดี๋ยวนี้
แกงอยู่เลย
ไปไหนเนาะ
ห้องโกโก้อยู่เช้านี่
โอ้ยก็ยังใครกว่าผู้ปูนปีนกำแพงอยู่ตัว
ยิ้มไปเบิ่งตัวผู้ใด
เอ้าห้องก็เป็นยังไงนะ
จ่าเอ็มจมนึงแล้วสิบิดค้อนไปอยู่แล้วว่ะเราไปซองเบิ่งว่าเสียงไผเสียงไผ
โอ้ยจ่าเอ็มฟังไลฟ์สดอยู่ถ้าเบิ่งประเด็นอยู่ <laughs> จอบอยู่
เสียงไอ้ไส้เพิ่นว่าโอ้ใครแน่เพิ่นว่า
โอ้สงสารเบาควายด้วยนะ
โอ้คอยที่นั่น
นี่ครับไปเบิ้งในไลฟ์สด
นู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่
ไปเหยียบต้นมะขาม ไม่ได้ปีนกำแพง
แข่งกันลุงจังก็หนาว
ไปเหยียบปุ๊กมะขาม กำแพง
โอ้ลุงจิมลุงจิมลุงจิม จิมโดนละลุงจิมโดนละ
เบียดได้อีกนิดก็ดี
นิ้วโป้นิ้วโป้ไว้แล้ว
เกือบแล้วพี่จิมมี่
โอ้
โอ้โหขาเป๋เลยเหรอขาเป๋เลยเป๋เลยแหม
เด็ด โอ้ เบอร์3ครับเบอร์3
ลุงจะแกล้งพี่จิมมี่แล้วน่ะ ขาเป๋แล้วนะลุง
ไม่เป็นไรมั้งก็ถ่ายลุงกับป้าตรงนี้เราไม่ถ่าย ไปด้านนู้นไหมลงไปด้านนู้น
ต้นเอ้ยขออนุญาตถ่ายเด้อ
เรียบร้อยขออนุญาตแล้ว
เพิ่น เจ้าภาพบ่
เจ้าภาพอนุญาตแล้ว
นี่นะครับมางาน ขาวดำนะครับที่บ้านกกอกนะครับ
ขอแสดงความเสียใจนะคะกับคุณแม่คำยังนะคะเนาะอันนี้ก็เราก็เคยมาทำคลิปอยู่กับยายรองตอนนั้น
มากับแม่พี
หลายๆท่านอาจจะ รู้จักนะคะเนาะอันนี้ก็เราก็เป็นคนบ้านเดียวกันนะคะคุณป้าก็มาให้กำลังใจนะคะ
ลุงลุง ลุงป้า
ตอนนี้เอา
เขาโอ่งเด้อคนมาทางนั้น เด้อได้เด้อได้ รักษาคุ้มครองคนเด้อ ร่ำรวยไป ทำละ รถบ้าน สอง สองคืน สองคืน ตายกับสองคืน ใช่เลย สามนอนลงมา
คือเขาจ้า เขาบอกคือเขาจ้า
เบิ่งดู มันบ่คือหั่นนะ มันจะใส่ๆมันสินะ
เอาผมบ่ได้เบิ่งนะ
ยาฉีด เพิ่นเสียมื้อใดครับ
เสียเมื่อวาน
อืม
เสียอยู่โรงพยาบาลปอดติดเชื้อรุนแรง กินข้าว